คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ ที่จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปอะค่ะแล้วการจากไปของคุณแม่มันเป็นการจากไปแค่เพียงชั่วคราว มันมีช่วงแรกที่ เออเหมือนเหมือนดีขึ้นค่ะแล้วก็ ที่ที่เหมือนได้แจ้งไปในรายการว่าแบบวันที่สิบเก้าค่ะคุณแม่ก็เหมือนมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดอะค่ะคือพอพอติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วเหมือนทุกอย่างมันก็เหมือนค่อยๆแย่ลงค่ะ
แต่แต่ตลอดเวลาในการที่แบบรักษามาคุณแม่มีแบบกำลังใจที่ดีแล้วก็พยายามแบบจะต่อสู้ด้วย
ใช่ค่ะก็คือ จริงๆแล้วเหมือนทางคุณหมอก็แจ้งตั้งแต่ต้นว่าแบบเหมือน จริงๆแล้วคุณแม่ไม่น่าจะอยู่ได้นานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วน่าจะแบบ ไม่น่าจะเกินแบบวันถึงสองวันอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนท่านก็น่าจะแบบสู้เพราะว่ารู้ว่าพวกเราน่าจะไม่ไหวถ้าเกิดว่าคุณแม่ไปกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นคุณแม่สู้ยังไงบ้างคะการตอบสนองของร่างกาย
คือในในในแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์อะค่ะคือ คือคุณแม่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นแตกในส่วนที่เป็นแกนสมองซึ่งเป็นส่วนส่วนที่สำคัญที่สุดในสมองเลยแล้วก็เป็นส่วนการสั่งการทุกอย่างในร่างกายอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในฟิล์มของเอ็กซเรย์คือมันมันขึ้นเลยว่าคือคุณแม่คือขาดอากาศหายใจนานเกินไปแล้วก็ทำให้มีภาวะสมองบวมทั้งหมด บวมจนไม่สามารถที่จะทำการผ่าตัดใดๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือตอนช่วงที่คุณแม่เขาเปลี่ยนมาใช้เครื่องช่วยหายใจขนาดเล็กอะค่ะคือเครื่องในการตั้งค่ามันจะอยู่ที่การช่วยเหลือสิบแปดครั้งต่อหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบหนูกับพี่สาวจะสับเวรกันนะคะคือทุกครั้งที่เราเข้าไปแล้วแบบเขาได้ยินเสียงลูกอีกคนนึงมาอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแม่เขาก็จะสามารถหายใจได้เกินจากเครื่องที่ที่ทุกครั้งจะสิบแปดครั้งก็จะเป็นบางทีก็ยี่สิบสามครั้งหรือว่าสิบเก้า ยี่สิบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ในตลอดช่วงที่ผ่านมาคือทางครอบครัวก็เห็นจะแบบให้กำลังใจคุณแม่แล้วก็แบบอยากจะแบบรักษาคุณแม่อย่างเต็มที่ที่สุด
คือจริงๆคุณหมอก็ คุณหมอก็แจ้งตั้งแต่ต้นว่าแบบคือมันไม่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยที่ที่จะต้องรักษาคุณแม่เพราะว่า คือยังไงก็ไม่น่าจะไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทางครอบครัวก็ตกลงร่วมกันว่าคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือเราให้คุณแม่เป็นคน เป็นคนเลือกเองเราจะให้โอกาสคุณแม่ คือเราจะไม่มีเราจะไม่ปล่อยมือคุณแม่ตราบใดที่คุณแม่ปล่อยมือจากเราอะค่ะ ก็ก็ครอบครัวก็ยืนยันที่จะรักษามากที่สุดจนเราใช้ยาตัวสุดท้ายที่ ที่สามารถใช้ได้กับคุณแม่จนมันไม่มียาตัวไหนที่สามารถ ยื้อคุณแม่ได้แล้วแต่ว่าเราก็มีการพูดคุยกับคุณแม่ตลอดว่าคือถ้าเกิดว่าคุณแม่เหนื่อยหรือว่าไม่ไหวก็ให้คุณแม่ค่อยๆค่อยๆจากไปอย่างสงบอะค่ะ
เห็นว่าคุณหมอก็บอกว่าจริงๆมันเป็นเคสที่ปาฏิหาริย์เหมือนกันเพราะคุณหมอก็ไม่เชื่อว่าคุณแม่จะสามารถอยู่มาได้ถึงสามเดือน อืม
คือหนูหนูว่าแม่รู้ว่าเราไม่น่าจะไหวเลยค่ะเพราะว่ามัน มันค่อนข้างกระชั้นชิดจริงๆแล้วก็ คือในครอบครัวคุณแม่เป็นเหมือนเป็นเหมือนคนที่เป็นศูนย์กลางของครอบครัวค่ะแล้วก็หนูหนูว่าคุณแม่ค่อนข้าง ค่อนข้างทราบว่าครอบครัวไม่ไหวจริงๆก็เลยคุณแม่น่าจะสู้เพื่อให้เราได้ทำใจอะค่ะ
กำลังใจที่เรามีให้กันในระหว่างที่คุณแม่รักษาตัวเราทำยังไงให้แบบครอบครัวเรามีความเข้มแข็งและมีกำลังใจในการสู้ไปด้วยกัน
คือเราจะพูดกันตลอดว่าคือ แม่อยู่ได้ด้วยความเชื่อของเราว่าเราว่าว่าคุณแม่จะลุกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแพทย์ก็จะบอกตลอดว่า เหมือนว่าเออครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่กำลังใจดีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือถ้าเป็นญาติท่านอื่นๆหลายๆท่านก็ส่วนใหญ่จะถอดใจแล้วก็อาจจะแบบค่อยๆลดการช่วยเหลือลงอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าอย่างครอบครอบครัวเราเราก็มีความหวังว่าคือ เราจะเชื่อให้มากที่สุดอะค่ะ คือทุกคนก็พูดคนรอบตัวก็พูดเยอะเหมือนกันว่าแบบคือแพทย์ก็พูดแล้วว่าแบบ แบบคุณแม่แย่มากๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้ทำใจไว้ก่อนแต่ว่าจริงๆครอบครัวเราต้องบอกว่าเราไม่เคยทำใจไว้เลยเพราะเราก็เชื่อว่ามันจะมีแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคือหนูว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้หนูก็เลยคิดว่ามันก็อาจจะเป็นครอบครัวเราก็ได้แต่ว่าพอวันหนึ่งที่เราก็เห็นว่าร่างกายคุณแม่ค่อยๆแย่ลงก็ก็ ก็ก็แจ้งกับท่านว่าเออหนูทุกคนรักแม่มากๆเลยแล้วก็ คือให้คุณแม่เป็นคนเลือก
อืม
เองอะค่ะ
ในช่วง
คุณแม่ก็
เวลาสุดท้าย
ค่อยๆหมด
คือหนูอะก็จะคุยกับคุณแม่ตลอดว่า คือเราจะใส่เราจะใช้ทุกยาที่เราช่วยคุณแม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็แจ้งว่า ถ้าเกิดว่ายาตัวสุดท้ายทางการแพทย์คือตัวอะดรีนาลีนนะคะ หนูก็บอกกับคุณแม่ว่าเออ แม่อย่าใช้อะดรีนาลีนเลยนะมันเป็นยาตัวสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือตอนหลังคือ ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสองวันก่อนที่คุณแม่จะเสียค่ะก็ก็ต้องใช้ยาอะดรีนาลีนจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือ คือเราก็คือเราเองก็ไม่ทราบว่า คุณแม่เสียจริงๆคือตอนอายุเท่าเออคือตอนตอนเวลากี่โมงเพราะว่าคือจริงๆตัวอะดรีนาลีนมันก็ทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นชีพจรด้วยอะค่ะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เหมือนใช้ยาก็คือคุณแม่ก็ไม่ไหวแล้วก็จะเป็นแบบช่วงที่เหมือนชีพจรมันเป็นสีเขียวอะค่ะ
ในช่วงเวลานั้นคือทุกคนในครอบครัวได้อยู่กับคุณแม่
ค่ะ
มีคำพูดอะไรที่ คุณแม่ ในช่วงที่ท่านยังรับรู้ได้
คือเราก็มีหวังเสมอจนวินาทีสุดท้ายอะค่ะก็บอกแม่ว่าเออแม่สู้นะอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยพูดว่า ว่าแบบ จะปล่อยมือจากท่านเลยอะค่ะเราก็จะพูดตลอดว่า เราจะพูดตลอดว่าคือถ้าแม่ไหวให้แม่สู้ต่อแต่ถ้าแม่ เหนื่อยแล้วไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเพราะว่ามันโลกมันก็มีความวุ่นวายมีความทุกข์อะค่ะถ้าคุณแม่อยากจะจากไปอย่างสงบไปอยู่กับพระเจ้าหนูก็ ให้คุณแม่ได้เลือกชีวิตของตัวเองค่ะ